โอเคนะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับช่อง AKR แล้วเช่นเคยวันนี้ช่อง AKR ก็จะมานำเสนอ 5 วิธีเอาตัวรอดเมื่อการบ้านเยอะนั่นเอง โอ้โห การบ้านเยอะชิบหายเลยทุกคน ดูดิ หลายวิชาจะเอาตัวรอด หรือว่าจะหาวิธีต่อสู้กับมันยังไง ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก่อนจะไปดูที่นี้ ถ้ากดหมดทุกอย่างแล้วก็ไปลุยในคลิปได้เลย ไปละ let's go การบ้านเยอะชิบหาย เอาเลยวิธีนี้กูไม่ทำอะยังไงกูก็ไม่ทำดูดิ 1จะนับให้ดู 2 3หาแป๊บ 4 5 6 7 8 8 วิชาเรียนวันเดียว 8 วิชาการบ้าน 8 วิชาเอาดิกูไม่ทำยังไงกูก็ไม่ทำเย็นนี้อะกูจะนอนดูบอลนะกูไม่ทำกูไม่ทำแน่นอนเลยสั่งแม่งสั่งพ่อยาย นี่จะพูดเยอะ ไอ้ไงก็ไม่ทำให้ตายก็ไม่ทำไม่ทำวิธีนี้ห้ามทำนะทุกคนไม่ทำดองไว้นี่แหละแม่ง เพื่อนมึงทำการบ้านวิชาเศรษฐศาสตร์เสร็จยังอ่ะทำเสร็จหรือเปล่าขอร้องนะ กูไม่มีที่ไปแล้วเพื่อนกูขอร้องกูขอร้องนะเพื่อน เพื่อนกูขอร้องโปรดเมตตากูด้วย ว่าอะ กูจะติดศูนย์ถ้ากูไม่ทำกูขอร้องนะเพื่อนนี่กูทำเสร็จละเนี่ยกูทำเสร็จละนี่กูทำเสร็จละเอาไปดิอะ ขอบคุณมากด้วยเพื่อนกูจะไม่ลืมบุญคุณเนี่ยอาจารย์กูสาธุกราบเลยเหมือนพระเจ้า การบ้านเยอะชิบหายเลยแม่งสั่งแม่งอะไรตั้งเยอะตั้งแยะค่อยทำดีกว่าเนาะ อันนี้ทำวันเสาร์ วันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์เหี้ยแม่งไม่ทันส่งพอดีกู วิธีนี้คือจะมาจัดอันดับการบ้านที่เราทำได้ก่อนนะโอเค อันดับแรก บรรยากาศกูโง่ เศรษฐศาสตร์กู บรมโง่ คณิตศาสตร์กูปึก โลกดาราศาสตร์อวกาศไอ้เหี้ยกูไม่ใช่หุ่นยนต์ ภาษาไทยกูลายมือไม่สวยค่อยทำ ประวัติศาสตร์ไอ้เหี้ยกูไม่ใช่นักประวัติศาสตร์ไม่ทำ วาดรูปกูจะทำวิชานี่แหละวาดรูป สรุปแล้ววิชาหลักกูไม่ได้ส่ง เพื่อนวันนี้กูขอร้องมึงเลยเพื่อนมึงทำวิชาเศรษฐศาสตร์ให้กูได้เปล่าเพื่อนกูขอแล้วกูจ้าง300กูก็ให้กูจะตายแล้วเพื่อนส่งพรุ่งนี้เพื่อนทำให้กูหน่อยนะทำให้กูหน่อยนะกูขอร้อง กูจะตายเพื่อนทำให้กูหน่อยนะ โอเคตกลงเดี๋ยวกูจะทำให้มึงนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้ากูเอาไปส่งให้ที่โรงเรียนโอเค300โอ้โหหลอกเอาเงินมึงง่ายจริงๆวิชาเศรษฐศาสตร์นี่โคตรง่ายเลยเพื่อน